รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ สืบเนื่องสืบเนื่องจากคาบที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำในส่วนของกิจกรรมโยคะไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ บอดี้เวทไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ในการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายในครั้งนี้นะครับ ขอเล่าสั้นๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็เพื่อ ตรวจสอบระดับความสามารถสูงสุดของร่างกายนะครับ ต่อต่อมานะครับ ข้อที่สอง เพื่อใช้ในการวางแผนการฝึกนะครับ และก็ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันนะครับ ครูจะได้ทราบว่า พัฒนาการเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สามครับ สุดท้ายก็เพื่อติดตามความก้าวหน้าและประเมินความสำเร็จของการฝึกร่างกายในระยะที่ผ่านมาก็คือจะมีการฝึกอยู่สองช่วงนะครับ ก่อนนะครับนะ หลังจากที่ดูคลิปนี้หนึ่งครั้ง และก็ก่อนสอบหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับนะตรงนี้ โอเคนะครับ ในส่วนของใบบันทึกผลนะครับ ก็ เราเปิดนะครับ ในส่วนของป สี่นะครับ ให้เราเปิดไปที่หน้า สองร้อยสิบ นะครับ ป ห้า นะครับ หน้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนป หก นะครับ หน้า สองร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็คือหน้าก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราครูจะมาดูรายการตรงนี้นะครับ รายการตรงนี้ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยเราก็ตัดไปเลยนะครับนะ โอเคนะครับ มาดูต่อครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ สมรรถภาพร่างกายในครั้งนี้นะครับนะ ก็หนึ่งเลยนะครับ ก็คือสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะครับ เพื่อที่จะวัดการกระโดดไกลหรือว่าการนั่งงอตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มนะครับ ภายหลังนะครับ ต่อมานะครับนาฬิกานะครับ ก็ใช้ในการจับเวลาในการวิ่งนะครับ เก็บของ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ สถานที่ นะครับ ที่เหมาะสมในการทดสอบนะครับ ก็คือระยะ ห้า เมตรก็ได้แล้วนะครับ ระยะสั้นๆที่พวกเราสะดวกหน้าบ้านก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ควรควรคำนึงนะครับนะ ถึงความปลอดภัยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ วิธีการนะครับนะ ทดสอบในครั้งนี้นะครับ รายการทดสอบนะครับ สมรรถภาพร่างกายนะครับนะ ก็คือนะครับ ให้พวกเราเนี่ยนะ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ยืนกระโดดไกลนะครับ เราเคยฝึกกันแล้วนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นป สี่ ห้า หกนะครับ เราก็เคยฝึกมาแล้วนะครับ กระโดดไกลนะครับ วัดจากปลายเท้านะครับนะ ไปยังส้นเท้านะครับนะ ระยะตรงนี้ก็คือเราสามารถบันทึกลงไปใน ใบบันทึกได้นะครับ ต่อมานะครับ อันที่สองนะครับ ลุกนั่ง สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือมีคนจับเวลาแล้วก็ ปลายเท้านะครับ หรือว่าคนที่จับปลายเท้าจับเวลาก็ได้นะครับ โดยเราปฏิบัติเดี๋ยวครูมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ วิ่งเก็บของนะครับ ก็คือเราเตรียมพื้นที่ใช่ไหมล่ะครับ ห้า เมตรนะครับ หรือว่า ห้าร้อย เซนติเมตรนั่นเอง ใกล้ๆนะครับนะ ระยะแค่ ห้า เมตรนะครับ หน้าบ้านก็ได้ หรือว่าใครมีพื้นที่ในบ้านก็สามารถทำได้นะครับ ใช้สายวัดในการวัดนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับนะ ตรงนี้ ห้า เมตรนะครับ อ่าโอเค อุปกรณ์นะครับ ใช้อะไรก็ได้ ขวดน้ำอะไรก็ได้ที่มันเราสามารถถือหยิบจับได้ง่ายนะครับ อ่าเป็น กล่องนมก็ได้ หรือว่าขวดนมก็ได้เล็กๆนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เราก็วิ่งนะครับนะ เริ่มจากจุดนี้นะครับ สตาร์ทนะครับ S start นะครับ ก็คือ ไปมานะครับ หยิบชิ้นที่หนึ่งนะครับ วิ่งกลับไปนะครับ ต่อมาชิ้นที่สองนะครับ แล้วก็วิ่งกลับตรงตกลงตรงนี้ต้องเป็นสองก้อนนะครับนะ ตรงนี้ สองก้อนนะครับ ของเรา แล้วก็หยุดเวลาที่ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันที่สี่นะครับ เรามาดูนะครับ การนั่งงอตัวนะครับ ให้เราเนี่ยนั่งยืดปลายเท้าออกนะครับ ก็คือ แขนตรงนะครับ แล้วค่อยๆนะครับ ไม่งอเข่านะครับ ก็คือ นั่งงอตัวลงไปนะครับ ยืดให้สุดนะครับ แล้วก็ วัดนะครับ ส่วนที่มันเลยนะครับ จาก ปลายเท้าไปนะครับ ก็คือให้เป็นบวกนะครับ อย่างเช่นบวกสามเซนนะครับ บวกสี่เซนนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ มันแขนยังไม่ถึงให้เราใส่ลบข้างหน้า แล้วก็ลบสามเซนนะครับ ลบสี่เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้พวกเราเนี่ยฝึกการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ทำด้วยวิธีง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีติดขัดประการใดนะครับ ก็สามารถทักมาถามได้นะครับ ว่าครูครับไม่มีพื้นที่ไม่มีอุปกรณ์ เดี๋ยวทักมาถามได้นะครับ ว่าเราสามารถใช้อะไรในการ ดัดแปลงการปฏิบัตินะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยสะดวกนะครับในการปฏิบัติทักษะหรือว่าทดสอบสมรรถภาพในครั้งนี้ อย่าลืมนะครับ จดบันทึกไว้ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยครับ
ท่าที่หนึ่ง ยืนกระโดดไกล ให้ยืนตรงแล้วก็กระโดดให้เร็วที่สุดครับ แค่นี้ ท่าที่สอง ลุกนั่ง สามสิบ วินาที นั่งยืดเท้าให้ตรงนะครับ ไม่งอเข่าแขนกอดอกนะครับ แล้วก็งอเข่านิดนึง แล้วก็ หนึ่งนะครับ หลังตรงนะครับ แล้วก็ มีคนกดเท้าได้ยิ่งดีนะครับ สำหรับท่านี้ ท่าที่สามครับ วิ่งเก็บของนะครับ สิ่งของมาวางไว้ที่ ระยะ ห้า เมตรนะครับ อันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ครูวิ่งเร็วมากเลยนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งนะครับ แล้วก็หยิบของอุปกรณ์นะครับ ไปวางนะครับ แล้วก็วิ่งอีกรอบนึงนะครับ ไปวางนะครับ แล้วก็หยุดเวลานะครับ ต่อไปท่าที่สี่ครับ นั่งงอตัวครับ ยืดเท้าให้ตึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ วัดส่วนที่เลยเท้าไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องของครูฟีและโรงเรียนด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ